มหาวิทยาลัยแม่โจ้ จัดงานแถลงข่าวงานเกษตรแม่โจ้ ด้วยแนวคิดแม่โจ้ 80 ปี ฝากความดีไว้ในแผ่นดิน ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ต เพื่อสร้างการรับรู้แก่ประชาชนและนักท่องเที่ยว ในช่วงเทศกาลปลายปีนี้ได้รับทราบโดยทั่วกัน ซึ่งกำหนดจัดขึ้นในวันที่ 4-10 ธันวาคม 2556 เพื่อนำเสนอจุดแข็งด้านการเกษตร ด้วยการเผยแพร่องค์ความรู้ นวัตกรรมที่มุ่งพัฒนาอย่างยั่งยืน
ค่ะในรายละเอียดของการจัดงาน 80 ปี มหาวิทยาลัยแม่โจ้ฝากความดีไว้ในแผ่นดินนะคะ ก็จะเป็นการทำงานเนื่องด้วยการเฉลิมฉลอง มหาลัยอายุครบ 80 ปีนะคะ ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งขึ้นมา ในปี 2477 ลักษณะของงานเนี่ย เราเริ่มต้นจากการทำงานร่วมกันทั้งหมดอยู่ 4 เสาหลักนะคะ หลักแรกก็คือในส่วนของมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นแกนหลักของการทำงานในครั้งนี้นะคะ ส่วนที่ 2 ก็คือส่วนของศิษย์เก่า ส่วนที่ 3 ก็คือส่วนของชุมชนโดยรอบมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ส่วนที่ 4 ก็คือส่วนของเครือข่าย ที่ช่วยสนับสนุนการดำเนินงานของมหาลัยมาโดยตลอด ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะคะ ที่มหาลัยแม่โจ้ได้จัดงานในนี้ขึ้น แล้วก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากทุกภาคส่วน
นอกจากนี้ยังมีการออกร้านจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร การจัดประกวดทูตอาเซียนจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นเครือข่ายภาคี สถาบันอุดมศึกษา 10 สถาบัน ที่เน้นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมอาเซียนร่วมกัน และกิจกรรมภาคบันเทิง ณ เวทีกลางของงานตลอดทุกวัน รุ่งทิวาจันบาน รายงาน